ฝนตกอีกแล้วเนาะเมื่อคืนเนาะ ถ้ากระบอกจมก็ได้ตัวได้ตัวก็มีสิทธิ์จะตายครับโอ้ยหางโผล่เลย
เด็ด
ฮะ
สวยแล้ว
อะไรอ่ะ
งู
จริงเหรอ
งูเต็มท่อเลย
เฮ้ย ดูนะกระบอกนี้ก่อนเลย อุ้ย อุ้ยพี่ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะและกับบรรยากาศ สวนมังคุดสวนทุเรียนตอนเช้าๆนะครับนุ่นไกลๆนุ่นสวนยางด้วย ก็วันนี้พามาเก็บกู้กระบอกปลาไหลนะครับของพี่โรดเขา เขามาดักไว้เนี่ยเป็นร่องน้ำระหว่างร่องสวนเนี่ยครับ หมายเป็นร่องน้ำเล็กๆนี่ ก็จะดักเป็นจุดๆไปยี่สิบกว่ากระบอกครับผมเนี่ย ก็เดี๋ยวตามไปลุ้นกันเจ้าตัวเดินไปอยู่ไหนแล้วไม่รู้นุ่น ว่าจะพอได้กับข้าวไหมคลิปนี้โดนไหม โดนแล้วเหรออ๋ออ๋อนู่นนู่นนู่นบอกว่าโดนอยู่ไกลๆนู้นครับผม หนักไหมเมื่อกี้พี่ พอ พอใช้ได้เหรอ อ๋อถ้าน้ำหนักมีน้ำหนักก่อนตัวก็จะสวยหน่อยครับ
อันนี้กระบอกลูกจมเลย
ฝนตกอีกแล้วเนาะเมื่อคืนเนาะ ถ้ากระบอกจมก็ได้ตัวได้ตัวก็มีสิทธิ์จะตายครับโอ้ยหางโผล่เลย
ตาย
ตายใช่ไหมโอ้นั่นไง เนี่ยพูดยังไม่ทันขาดคำครับ
บุกเลย
หนักเลยใช่ไหม ไหนไหนเทดูเลยตายก็
ตายเลยกระบอกจม
นี่โอ้โห ตัวใหญ่ด้วยครับ แม่ เนี่ยอุปสรรคของนักดักปลาไหลนะพี่นะ ถ้าดักไว้อีกวันหนึ่งฝนตกมากู้นี่ กระบอกมันจะน้ำท่วมครับ แล้วก็ปลาไหลถ้าเข้าก็มีสิทธิ์จะตาย อ้าว <laughs> กระบอกพิโรธนี่เป็นสัญลักษณ์นะ กระบอกฟ้าเลยนะกระบอกอย่างดีนะ ข้อดีคือมันทนเนาะ แต่ข้อเสียคือมันหนักใช่ไหม <laughs> ไม่ได้นะครับกระบอกนี้ อ่า
เด็ด
ฮะ
สวยแล้ว
อะไรอ่ะ
งู
จริงเหรอ
งูเต็มท่อเลย
เฮ้ย
แล้วจะออกแล้วน่ะ
ดึงลิ้นออกได้เปล่า อุ้ยงูอะไรอ่ะ
งูเป็นเกล็ดเลย
จริงเหรอ
เฮ้ยใครใครจะเอาออกให้วะเนี่ย
เอากลับไปก่อนเอากลับไปก่อน
เนี่ย
ฮะ งูอะไรอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ยอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันเอาเอา
แล้วเราจะมันไม่โผล่มานะ
เออเอากลับไปบ้านก่อน
ไม่เวลาเราถือไปมันไม่โผล่ออกนะ
ไม่โผล่อะก็มันอยู่ในลิ้นเนี่ยลิ้นยังดีอยู่ไหม เราดึงลิ้นออกได้ป่ะ
ไม่เวลาเราเทอ่ะเราไม่ พูดนักตื้อนะพี่เดชลองถือด้วย
<laughs> จะมาถือยังไงอ่ะเออ เอากลับไปก่อนกลับไปก่อน
ไปมัก
โอ้ยเพิ่งเพิ่งเห็นครั้งแรกนะว่างูเข้ากระบอกปลาไหลเหมือนกันน่ะ
พูดนักมากมากเลยเนี่ย
เหรองูอะไรวะ เสียวเลยเนี่ย
มันเข้าได้ไงวะเนี่ย
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปก่อนพี่ แม่เพิ่งดักปลาไหลแล้วเห็นงูเข้ากระบอกปลาไหลกระตากระตาครั้งแรกในชีวิตครับ แม่ แล้วก็ไม่กล้าไปถ่ายซูมด้วยเนี่ย <laughs> อยู่ใกล้ๆก่อน แม่เอาเรื่องแต่เช้านะพี่โรจน์นะ <laughs> กระบอกไหนไม่ได้ตัวเนี่ยก็จะเทล้างไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ โหมางามเลย
<laughs> ไปต่อไปต่อ <laughs> แม่ว่างามภาษาตราดเขาเรียกว่างามเนาะแบบนี้นะ
งาม
<laughs> งามเลยนี่ก็คือแบบ ได้เรื่องเลยอะ <laughs> บรรยากาศสวยเสียงนกร้องเช้าๆลั่นหมดเลยครับ มาถ่ายให้ดูบรรยากาศซะก่อนแล้วเดี๋ยวกลับไปเทกันอยู่ที่บ้าน
โอ้ดินดินดิน
มีปะ โดนเหรอ
โดน
หนักไหม
หนัก
เอ้ยโดนอีกแล้วครับ
นี่หางโผล่มาเลย
หางโผล่อีกแล้ว ไม่ใช่เกล็ดใช่ไหม <laughs>
นี่หางก็สะดุ้งหอย
ก็น่าจะพอได้ตัวอยู่นะ
ใช่ครับ
นี่กู้มาละลาวสักน่าจะสิบสิบกระบอกได้ก็ได้สองสามกระบอกแล้วครับ ถ้าไม่รวมกระบอกงูนะ
น้ำขุ่น หมดไปมั่งเนี่ย หมด
เดี๋ยวนี้เนี่ยแปลกอย่างครับใครเป็นเหมือนกันบ้าง เวลามาเจอทุ่งป่าบอนที่ใดเนี่ย ต้องได้มายืนมองนะ <laughs> มายืนมองยืนเล็งนะ มีด่างบ้างหรือเปล่า <laughs> ถ้ามีด่างนี่ ถือว่าได้เรื่องครับนู่นนะเป็นทุ่งป่าบอนนาเนี่ย แม่ยังไม่เห็นครับด่างไม่ด่างนะ <laughs> เออ เดี๋ยวนี้นี่วิตกจริตกันไปหมดนะเข้าป่านี่ เห็นกล้วยก็ต้องลุ้นนะเจอด่างก็ได้ <laughs> หาบอนนี่มาเจอป่าบอนนี่ก็ต้อง เล็งอีกเหมือนกันฮะ ก็ เก็บเรียบร้อยครบนะพี่
ครับ
<laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกันอยู่ที่บ้านครับว่าจะได้สักกี่กระบอกวันนี้ จะพอได้มื้อไหมนะพี่เนาะ พอได้กินได้ขายไหม แล้วก็ไปดูกันด้วยว่าไอ้ตัวนั้นงูอะไร <laughs> ก็บอกนะครับ อ่ะไปกลับไปบ้านกันครับผม ก็คัดเลือกมาแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เจ็ดกระบอกใช่ไหมที่มีสิทธิ์ได้
ใช่
แล้วกระบอกไหนอ่ะที่ว่างูอ่ะ อันนี้เหรอเอาเดี๋ยวเทกระบอกนี้ก่อนเลย <laughs> ดูนะกระบอกนี้ก่อนเลย อุ้ย
เด็ด
อุ้ยพี่ อุ้ย อุ้ยพี่เราจะส่งมาทำไมอ่ะเทออกไป อู้ใหญ่มาก
ไม่ใช่งูกินปลาละ
งูงูปลางูปลาเออ
เอาไปเกียร์นู่นก่อนแล้ว
อันนี้ออกไปเลย
แล้วจะใครจะจับเวลาออกมาใครจะจับอีกอะ
เดี๋ยววิ่งครอบเอา
เห็นปะ
เอาหวิงมารอเลยป่ะ
<laughs> ออกไปเลย อุ้ยเนี่ย อุ้ย งูปลางูปลาพี่โรด โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย
โอ้มันทำมากินปลาไหลจริงเลยพี่
เออใช่ไหม
ใช่เนี่ย
ว่าแล้วแล้วได้ไหมปลาไหล
ไงไง
โอ้นี่ไงปลาไหลครับมันเข้ามากินปลาไหล
อ่า
ไปละ
เล่นอยู่บ้านเหมือนกิน
เดี๋ยวนู่นนู่นพี่โรดใส่กระติกไอ้นั่นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไปปล่อยเอา นั่นน่ะเออถังไง เอ้ยถอยมอไซค์ถอยคูดเลยครับ <laughs> เออเออเออนะ เดี๋ยวต้องเอาไปปล่อยน้ำมันที่เดิมนะพี่โรจน์เนาะ โอ้งูอะไรใครรู้จักครับบอกหน่อย เราก็เรียกงูปลานะพี่โรจน์เนาะมันอยู่ในน้ำอ่ะ อ่ะโอเค เฮ้ย ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
แล้วใครอยากจับเอาที ยืน
<laughs> เดี๋ยวไปทั้งกระติกเลยแล้วก็ไปเท เอางูออกแล้วก็ มาเริ่มปลาไหลกันต่อครับ เมื่อกี้
นี่ปลาช่อนปลาช่อน
อะ
โอ้โหทำไมเนี่ย
<laughs> เออปลาช่อน
นึกว่า
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ปลาช่อนพี่โรดปลากระโดดเออปลากระโดด
ไอ้กั่งนะเขาเรียกปลากั่งนะ
ปลากั้ง ปลาช่อนภูเขาอ่ะ หรือว่าปลาม็อกอืม อันนี้นี่ขาที่ชอบเลี้ยงไก่ชอบนักกันเนี่ยทำยา ได้ตัวหนึ่งใช่ไหม ก็ตัวที่ที่ได้กับงูมาตัวหนึ่งแล้วตัวนี้ก็เป็นสองแล้วพี่นะ
ใช่ครับ
แล้วได้ปลาม็อกมาตวงครับอ่ะกระบอกนี้
อันนี้จะตัวเล็ก
สามเหรอ ไซส์อย่างนี้ก็ เอาไว้ทำเหยื่อชะโดนะพี่โรจน์นะ <laughs> นี่สามตัวแล้วครับ
นี่
โอ้ตัวนี้ตัวหน่อย
ครับ
โอ้ตัวนี้ใหญ่ใช้ได้ครับ สี่แล้วนะ อ่ะเทมาเลยพี่ อุ้ยตัวนี้อ๋อตัวนี้ตัวที่ตาย
ตายครับ
ตัวที่ถ่ายให้ดูตอนแรกครับ เป็นเท่าไหร่ห้าตัว
ส่วน มีเปล่าวะ อะไรกึบกึบ
อ้าวหก ตัวนี้ก็สวยอยู่นั่นเนี่ย
ใช่หมด <laughs>
โอ้ ก็ได้ทั้งหมดหกตัว ไม่น่าหลุดกิโลนะพี่โรจน์เนาะ
ครับ
พอได้กับข้าวอยู่ครับพอได้กับข้าวพอได้ หารายได้ครับ <laughs> ก็เดี๋ยวตัวที่ตายเนี่ยยังใหม่ๆอยู่ครับเดี๋ยวเอาตัวนี้เนาะไปทำกับข้าวกัน อ่ะเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเรานะครับ มาครับ <laughs> ตัดเข้ามาที่ครัวพื้นบ้านกันพบกับคุณยายนะ ช่วงนี้ลมลงนะยายใส่เสื้อแขนยาวหน่อยใช่ไหม
จ้ะหนาว
<laughs> หนาวเนาะ อ่ะวันนี้มาทำครัวกับคุณยายกันครับผม ลืมถามยายเลยวันนี้ทำเมนูอะไรครับเนี่ย
ผัดเผ็ดปลาไหลจ้ะ
อ่ะผัดเผ็ดปลาไหลเนาะ
จ้ะ
ปลาไหลที่ผมไปดักอ่า กระบอกกับพี่โรดมานะครับอ่ะ ผัดแบบนี้แล้วเนี่ยปรุงรสใช่ปรุงรสใช่ไหมยาย
จ้ะ
อ่ะเริ่มเลยครับ ใส่
น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลาครับผม ผัดเผ็ดแบบบ้านๆนะยาย
จ้ะ
แล้วก็ ราชาชูรสใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะสปอนเซอร์ใจดีของเราครับ พ่วงกับ รสราชานะยายอ่า แค่นี้ใช่ไหม
จ้ะ
ปรุงรส เท่านี้นะครับน้ำปลา ราชาชูรสแล้วก็ผงปรุงรสรสราชาครับผม สุดท้ายใส่พริกไทยอ่อนนะยาย
จ้ะใส่ใบมะกรูดจ้ะ
ใบมะกรูดฉีกครับ แล้วก็
ยีราจ้ะ
ใบยี่หร่าขาดไม่ได้เนาะ
จ้ะ
ผัดเผ็ดแบบทางตราดนะครับ อ่า แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมยาย
เสร็จแล้วจ้ะ
อ่ะ ยกเลยครับ นู่นพานมิตรอยู่ไกลๆ จะไปไหนนายพาน ไปดักปลาไหลเหรอ อ่า เดี๋ยวอาจมีคลิปดักปลาไหลกันอีกนะครับ ดูครับ โอ้ น่ากินมากๆ นี่ ผัดแห้งๆนะยายนะ
จ้ะ
อ่า ดูครับดู มาครับ <laughs> นักชิมมา เปียวนี่ เป็นนักชิมในตำนานไปแล้วนะตอนนี้นะ <laughs> ผัดปลาไหลแบบตราดนะครับ
นี่ค่ะ
อ่ะ ลองเลย โอ้ยกินน้ำลายตามว่ะ กับแก้มจะเด็ดมากเลยนะยาย <laughs> เป็นไงครับ
อร่อยค่ะ
กลิ่นยี่หร่ากับใบมะกรูดนี่ ออกมาเต็มๆเลยนะ <laughs> ผัดเผ็ดแบบทางนี้บ้านเราขาดไม่ได้เลยเนาะยายเนาะใบยี่หร่านะอืมแล้วมันช่วยทำให้เผ็ดร้อนขึ้นอีกเยอะนะ
ค่ะ
อ่ะโอเค พอแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ร้อนแล้วเอเอเผ็ดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> เอานั้นนะซีปากแล้วครับอ่ะเดี๋ยวให้เปียวปิดคลิปเนาะ อ่ะวางถ้วยครับ อ่ะเริ่มเลย
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ช่วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
แล้วพบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ทำไมเอากล้องไปใกล้หน้าแล้วตกต้องตกใจอะยาย <laughs> บ๊ายบายครับ